ค่ะพบกับช่วง FC รีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของจาก FC นะคะ คืออันนี้ให้ที่โรงเรียนเนาะ ก็ตรงนี้นะคะจะเขียนว่าลง YouTube ด้วยนะนะคะ ก็คือแบบถุงใหญ่มากแล้วก็มาขอถ่ายรูปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่คือแม็กมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแกะไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาเปิดกันชึบแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูของข้างในนะคะ แค่แกะไว้ก่อนนะ ทาดา โหของเยอะมาก Oh my gosh ขอเทนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าโน้ตอยู่ตรงไหนอะไรยังไง โอ้โหสกุชี่เยอะมาก แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะมีเป็น โน้ตมานะคะ นี่นะคะ โอ้โห เยอะมาก ก็จะมีเป็น อันนี้มีเป็นห้ามอ่าน โน้ตห้ามอ่านลง YouTube นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโน้ตอ่านได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยชึบ Nonny พี่ส่งของให้เป็นรอบที่3แล้วนะ ของอาจจะน้อยแต่ให้ด้วยใจจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ โหให้รอบที่3แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้มีเป็น ฝากด้วยจ้า IG ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มี YouTube นะคะ แล้วก็ I love you ก็อย่าลืมไปกด follow หรือว่ากด subscribe channel ของพี่เขาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ แล้วก็พี่เขาวาดรูปมาให้ด้วยนี่น่ารัก อุ้ยพี่เขาวาดสวยมากอะดูดิ เขียนว่า Nonny.com นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาขออ่านโน้ตแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว คิดว่านะ คือเราหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า มันต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปคุยในไลน์เนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของที่พี่เขาส่งมาให้กันเลย อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเป็นนี่มีเป็นกระดาษโน้ตนะคะ คือแบบโน้ตเยอะมาก กระดาษโน้ต โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่างแรกก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตแล้วก็แบบที่เหลือนะคะ เป็นสกุชี่ทั้งหมดเลยอะคือแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9สกุชี่ให้มาทั้งหมด9ชิ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่างแรกก็นี่ อันนี้เห็นแล้วแบบมันเหมือนของแท้เลย เขียนว่าของแท้นะจ๊ะ อุ๊ย อันนี้ของแท้ด้วย เอ้ย ก็จะเป็นลีลาคุมะนะคะ นี่นะ น่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นตัวลีลาคุมะ ถือแกะด้วย ค่ะ ก็อย่างต่อไปนะคะ จะเป็นมินิมัชเมลโล่บันนะคะ นี่นะ น่ารักฟุ้งฟิ้งมาก อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไอศครีมโคนนะคะ เป็นโคน2ชั้น อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น มินิโดนัท Hello Kitty นะคะ นี่ อันนี้น่ารัก ฟุ้งฟิ้งจัง อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ลูกท้อนะคะ น่ารักอะ สโลด้วย ค่ะอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น ลีลาคูมาเฮดบันนะคะ นี่นะคะแล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นแตงโมนะคะอันนี้พี่เขา homemade เองเนาะ เฮ้ยมัน slow ด้วยอะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็นี่อันนี้มีขนมมาให้ด้วยนะคะ นี่เป็น เบเกอรี่นะคะ เป็นคุกกี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ ค่ะก็ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะมีเป็นนี่ขวดนม เป็นถังนมนะคะเฮ้ยคือแบบ อันนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูกัน My gosh น่ารักอ่ะ กลิ่นเป็นออกนมๆนะคะ นี่นะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะก็ FC Review จบไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากไปส่อง IG เรานะคะก็ใต้เมนต์นี้เลยนะคะหรือว่าตรง description นะคะ nonny.com_youtuber ค่ะสำหรับนี้บ๊ายบาย